ดีค่ะวันนี้พาทุกท่านนะคะเมียฝรั่งขี้นกบายแม่ตุ๊กจากพิษณุโลกนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูค่ะ นี่อันนี้ส่วนไร่อ้อยนะคะไร่อ้อยแต่ว่าแต่ว่าไร่อ้อยนี้ไม่ใช่ของแม่ตุ๊กนะคะ ก็คือเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาได้ตัดไปแล้ว อันนี้คือ ไม่รู้ว่าพื้นที่เท่าไหร่กี่ไร่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คืออ้อยเนาะอ้อยที่เขาตัดออกมาก็จะเป็นชิ้นขนาดนี้เลยค่ะ นะรถเครื่องจักรก็จะ ตัดออกมาชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะ เนาะเหมือนอ้อยให้ช้างเลยค่ะ นะคะ นี่อันนี้คือเครื่องจักรในการตัด พันอ้อยเอยตัดต้นอ้อยนะคะ นี่ค่ะ ด้านบนก็จะออกมาตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ารถกันว่าเป็นยังไง อ่ะไปเลยค่ะ รถก็จะเดิน รถก็จะเดินทางแล้วค่ะ เราก็จะไปด้านหน้า ไปรอข้างหน้าเลยดิ ให้รถมันออกก่อน นี่ค่ะ เมื่อเครื่องจักรทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เราอาจจะเดินด้านหลังนะคะ แต่ตอนนี้พาดูด้านหน้าก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ นะคะนู่นค่ะ นะคะ รถจะเป็นประมาณรถเกี่ยวข้าวเลยเพื่อนๆ เท้าของเขาจะเป็นแนวตะขาบเป็นตะขาบเป็นล้อหรือเปล่าอันนี้เป็นล้อนะไม่ใช่เป็นตะขาบเขาจะมีใบมีดด้านล่างนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะดูกันเลยนะคะ อ่าซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ค่ะคือรถเกี่ยวอ้อยนะคะ นี่ค่ะไปแล้วค่ะ นะคะ อ่าที่ตรงนี้ไม่ใช่ของแม่ตุ๊กนะคะ แต่ว่าเป็นของเพื่อนบ้าน อ้อยนี่มีความสูงที่เอ่อสูงพอประมาณนะคะเพื่อนๆสูงมากเลย ถ้าไม่ล้มนะคะ แต่อ้อยค่อนข้างที่จะล้มนะเพื่อนๆนะคะ อ้อยล้มนะคะ ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับ การเกี่ยวบ้างนะเพื่อนๆนะอ้อยตั้งนี่ก็จะดีหน่อยเนาะ อ่า ไปดูกันเลยค่ะนะคะรถสิบล้อก็จะขับออกมานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถอยถอยถอยเนาะ เดี๋ยวขอใช้เวลาถ่ายทำนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นด้วยเลย เขากำลังเลี้ยวเอารถเลี้ยวเข้านะคะเขาจะทำงานเป็นทีมก็จะมีรถสิบล้อนะคะรถสิบล้อก็รถเกี่ยวนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นนะ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเดี๋ยวหยุดดูแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าเป็นอะไรนะคะ ใบมีดของเขาจะอยู่ด้านล่างระหว่างซ้ายขวานะคะ อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ ตรงที่น้องเขาก้มลงไปดูอะค่ะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ นะคะ นี่คือลักษณะเครื่องจักรในการตัดอ้อยนะคะ เครื่องจักรโรงงานตัดอ้อยนะคะ ก็จะมีรถสิบล้อรถพ่วงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อวิ่งประกบนะคะ เพื่อรองรับอ้อยค่ะนะคะ โอ้มาช่วงจังหวะที่ไม่เห็นซะแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูสักพักหนึ่งนะคะ พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้รถเกิดปัญหานิดนึงนิดนึงแต่ไม่ได้เสียอะไรนะคะ คือว่า เขาเรียกว่าอ้อยพันคอ ถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวก็จะเป็นข้าวพันคอประมาณนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะ เครื่องจักรก็จะประมาณนี้ ก็จะมีใบมีดอยู่ด้านล่างนู่นนะคะ น้องเขากำลังจะเอา ฟางหรือเศษอ้อยต้นอ้อยออกเนาะนะ ก็จะดึงยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเกลียวเนาะ เป็นเกลียว เป็นใบมีดไง เนี่ย มันมันวิ่งถอยหลังไม่ได้เหรอ หมายถึงว่าเอาเกลียวตีถอยหลังมันรถเกี่ยวไม่ได้เหรอ
ปล่อยครับแต่มันไม่ยอมออกมาเมื่อกี้
ไม่ยอมออกอ้อยพัน
ครับมันติดคอ
ยาก ไม่เอา กรรไกรตัดไอ้นั่นเนาะ เขาเรียกว่ากรรไกรเหรอ
ดึงไม่ออกเมื่อกี้
ตัดให้ขาดเลยกรรไกรไอ้นั่นอะ กรรไกรตัดอะไรปะตัดกิ่งใหญ่ๆอะ มันดึงไม่ออก มันก็ค่อนข้างที่จะยาว ถ้าไม่เอาออกมันก็จะทำให้เครื่องจักรเรามันตัดไม่ค่อยไปนะ มันก็จะอันนี้ นู่นอ่ะ ต้องเอาออก เห็นไหมพันเกลียว พันเกลียวน้องเขาก้มเข้าไปดูอะค่ะ อันนี้เครื่องจักรก็ดับเครื่องไว้นะคะ นะคะ
หมดก็
เหมือนรถเกี่ยวข้าวเลยค่ะ พันที่คอ อืม ก็จะยากหน่อย
เหมือนไม่สนิท สังเกตดูการ
เราจะไปดู นะคะ ไฮโดรลิกนะคะ อันนี้เป็นไฮโดรลิก น่าจะเป็น สายน้ำมันไฮโดรลิก ไม่ได้อัด ไม่ได้อัดจาระบีเหมือนสมัยก่อนมั้ง รถสมัยนี้ สมัยก่อนนะ ไม่รถ แม่ตุ๊กมีรถเกี่ยวข้าว มันก็ต้องอัดจาระบี มันจะมีหัวอ้า อัดเป็นบางช่วงนี่ไงหัวอัดจาระบีเนาะ อันนี้คือหัวอัดจาระบีนะคะ หัวอัดจาระบี ส่วนบางอย่างมันก็เป็นหัว อ่า แบบอัดน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ บางอย่างไม่ ไม่ได้อัด จาระบี นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถจะทำงานได้ไหม มาแล้วค่ะ เครื่องมาแล้วมันจะเดินหน้าเดินหลัง เพราะว่าจะพยายามเอาใบอ้อยออกจาก ตรงที่พันคอนะคะ นู่นค่ะ นะคะ โอเคค่ะ เมื่อตะกี้แม่ตุ๊กได้มีการถามนะคะว่าทำยังไงหลังจากการเก็บเกี่ยวทำยังไงจะให้ตอซังหรือเศษใบอ้อยเนี่ยย่อยสลายได้ไววิธี ของของที่น้องเขาบอกมานะคะว่า วิธีก็มีโดยการใช้ ปุ๋ยยูเรียผสมน้ำฉีดนะคะเพื่อเร่งในการย่อยสลายของตอซางอ้อยนะคะ นะคะนี่ค่ะถ้าไม่ได้เผานะคะคนสมัยก่อนเขาก็จะเผาเพื่อเพื่อให้อะไรเพื่อเวลาเราหว่านปุ๋ยมันจะได้ลงไปที่ดินได้แต่ณเวลานี้ด้วยกฎหมายที่ออกมาอ่าเราก็ต้องทำตามนะคะแล้วก็ มันก็จะดีต่อพวกเราด้วยดูค่ะเครื่องจักรก็จะคายหญ้าไอ้คายฟางอ้อยออกมาแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วค่ะ ออกละนะคะ โอเคนะคะ นี่แหละวิธีการที่ทำให้ใบอ้อยย่อยสลายโดยการใช้ยูเรียก็ช่วยได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าลองดูค่ะเผื่อเผื่อจะมีวิธีมาตรการใหม่ๆออกมาเนาะ นะเดี๋ยวดูดูดูรอรอดูรถเกี่ยวนะคะ อ่าน้องเขาคลาย ใบอ้อยออกแล้วนะคะเราจะมาดูว่า อ้อยมันจะเข้าคอรถได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ งึกงึกงักงักอยู่นะคะ อ่าอ้อยลงแล้วค่ะเห็นไหมคะ ไม่เข้าอ้อยมันเป็นลักษณะล้มไขว้กันแล้วก็หนาด้วยนะคะ ซึ่งลำอ้อยอ่ะ เล็กมากเลยมันไม่เล็กธรรมดานะคะขนาดปีแรกถือว่าเล็กขนาดนี้ปีต่อไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอ่อตอกอตะไคร้แน่เลยเพื่อนๆการปลูกถี่ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้อ้อยเก็บเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะพันเข้าไปประมาณนี้นะคะ นะคะอ้อยนะคะ นี่เลยนะคะ อ้อยยากมากเลยค่ะพันพันที่คออีกแล้วนะคะเห็นไหม เห็นไหมคะอ้อยพันพันที่คออีกแล้วค่ะนะ ก็จะพันตรงช่วงตัวตีเข้าไป เนาะ ลำบากมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะถ้าอ้อยล้มอ้อยล้มอย่างนี้นะคะก็จะยากเกี่ยวเกี่ยวกับการเกี่ยวมากเลยนะคะ นี่ เห็นไหมอ้อยเขาเอาขึ้นไปบนรถสิบล้อแล้วค่ะ เดินเลยค่ะเดี๋ยวจะดูไปนานๆนะคะเพื่อนๆสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวแม่ตุ๊กก็จะไปตัดต่อเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นกันเนาะนะคะ ขออนุญาตถอยหลังเดินถอยหลังนะคะเพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะแล้วเราก็จะไปถ่ายดูด้านหลังกันด้วยค่ะว่าว่าเครื่องจักรด้านหลังมันเป็นยังไงนะคะตอนนี้รถกำลังจะหาทางเข้าที่นะคะไปแล้วค่ะนะคะต้องเหยียบเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะได้ตัดนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอเบี่ยงสักนิดนึงนะคะเอาละเครื่องจักรทำงานนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ วิธีการนะคะ วิธีการของชาวไร่อ้อย แล้วก็รถเกี่ยวก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ รถตีคู่นะคะเพื่อนๆ อ้อยลำเล็กมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะไปเอามือจับให้ดูนะคะ อ่ะไปดูเลยค่ะ อ้อยลำเล็กนะคะ นี่ค่ะ เกือบเท่านิ้วโป้มือแม่ตุ๊กนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปออกจากหน้ารถหน่อยนะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหลังรถกันค่ะ เดี๋ยวไปดูหลังรถกันนะคะ มันจะมีเครื่องจักรขนาดใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ขนาดเล็กนะคะ อ่า ตอนนี้ เรามาดูด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่วิ่งไปแล้วค่ะ อ่า ในรถเกี่ยวมันก็จะมีกระเพาะคอย รับท่อนอยู่ข้างในด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กขออนุญาตซูมนักนิดนึงให้มันจะได้เห็นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอจบคลิปวิดีโอเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบในวิดีโอของแม่ตุ๊กก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับเกษตรไทยของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่รับชมนะคะ